สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราหยิบเรื่องน่าสนใจจากหนังสือ Creative Blindness มาคุยกัน ชื่อไทยก็คือภาวะสมองบอด พร้อมวิธีรักษา คนเขียนคือ Dave Trott ครับ เป็นนักคิดนักโฆษณาเอ่อระดับตำนานเลย
ค่ะ เล่มนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ คือมันไม่ได้ลงลึกทฤษฎีอะไรยากๆนะ แต่ว่าเต็มไปด้วยเรื่องเล่าเคสจริง ๆ จากชีวิตจริงเลย ที่มันช่วยให้เราเห็นว่าไอ้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจริง ๆ มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ
อืม ใช่ใช่
แต่มันชอบซ่อนไง ซ่อนอยู่ในมุมที่เราแบบมองข้ามไป หรือที่หนังสือเรียกว่าสมองบอดไปแป๊บนึง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นหลักๆ ก็คือเรื่องการมองปัญหาเดิมๆเนี่ยแหละแต่มองด้วยมุมใหม่ การพยายามไปเห็นในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นมองข้ามไป หรือว่าการแก้ปัญหาด้วยวิธีคิดที่มันเอ่อแตกต่างออกไปจากเดิมๆนะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนกรอบความคิดเก่าๆของเราเอง
มีเรื่องหนึ่งผมว่าคลาสสิกมาก เรื่องบันไดเลื่อนที่ลอนดอนนะครับ
อ๋อ เรื่องนั้น
ย้อนไปนู่นเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ตอนที่ลอนดอนเขาเอาบันไดเลื่อนไฟฟ้ามาใช้ครั้งแรกเลยนะ ในสถานีรถไฟใต้ดิน
หูนานมาก
คนยุคนั้นคือกลัวมากไม่กล้าใช้เลยครับ แบบว่าคิดไปต่างๆ นานาว่าจะโดนดูดไหมจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า ก็ได้แต่ยืนมองๆกันอยู่ข้างล่าง
อืม เข้าใจได้นะ ของใหม่คนก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา
ผู้บริหารสถานีเขาก็พยายามนะ ติดป้ายประกาศบอกว่าปลอดภัยหายห่วง แต่ก็ไม่มีใครใช้เหมือนเดิม
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ที่ว่าการสื่อสารแบบบอกเล่าเฉยๆเนี่ย หรือที่เรียกว่า telling น่ะมันมักจะไม่ได้ผลเท่ากับการพิสูจน์ให้เห็นจริง ๆ หรือ showing คือคนเราโดยเฉพาะกับเรื่องที่ดูน่ากลัวหรือไม่คุ้นเคย ต้องการอะไรที่มันเห็นภาพชัดเจนมากกว่าแค่คำพูดลอยๆนะคะ
ใช่เลย แล้ววิธีแก้ปัญหาสุดท้ายของเขานะเอ่อผมว่าเขาคิดได้ไงไม่รู้ คือไปจ้างชายขาเดียวคนหนึ่ง
ฮะ
ชายขาเดียว
ใช่ครับ
ให้มาใช้บันไดเลื่อนเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงโชว์ทั้งวันเลย
อ๋อ
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องปกติไปเลย
โอ้โห อันนี้คือเป็นการสาธิตให้เห็นผลจริง ๆ เลยนะ มันสร้างความเชื่อมั่นได้ดีกว่าคำประกาศตั้งเยอะ มันเหมือนเป็นการเอ่อจัดสภาพแวดล้อมหรือที่เขาเรียก choice architecture นะคะ อย่างแยบยลเลยนะทำให้คนรู้สึกอยากจะเลือกใช้บันไดเลื่อนนั้นด้วยตัวเอง ไม่ได้รู้สึกว่าโดนบังคับ
ทำให้เห็นว่าปลอดภัย ไม่ใช่แค่พูดว่าปลอดภัย
ใช่ค่ะ ใช่เลย
อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน แผนล่อจับอาชญากรด้วยตั๋วฟุตบอล
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เล่าเลยเล่าเลย
เกิดขึ้นปี หนึ่งเก้าแปดห้า ที่วอชิงตันดีซี ตอนนั้นตั๋วทีมฟุตบอล Redskins เนี่ย โอ้โห ฮิตสุดๆ
อืม
เป็นของหายากมาก ว่ากันว่าต้องรอคิวซื้อตั้ง ยี่สิบห้า ปี
โอ้โห นานขนาดนั้นเลย
ทีนี้ตำรวจเขาก็มีรายชื่ออาชญากรที่แบบหนีคดีอยู่เยอะแยะเลย แต่ปัญหาคือไม่มีทั้งงบประมาณ ไม่มีทั้งเวลาจะไปตามจับทีละคนไงครับ
ค่ะ ทรัพยากรจำกัด
ก็เลยมีคนคิดนอกกรอบ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เลย ส่งจดหมายเชิญแบบ เอ่อ สุ่มๆ ไปหาพวกอาชญากรใน list นั่นแหละ บอกว่าคุณโชคดีมาก ได้ตั๋วฟรีไปดูทีม Redskins นัดสำคัญ
โอ้โห เอาของที่เขาอยากได้สุดๆ มาล่อเลยนะ
ใช่ แต่มีเงื่อนไขนิดนึง คือต้องเอาบัตรประชาชนมายืนยันตัวตนที่โรงแรมแห่งหนึ่งก่อน เพื่อรับตั๋ว แล้วก็นั่งรถบัสที่จัดไว้ไปสนามพร้อม ๆ กัน
อันนี้คือใช้ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เลยนะ ทั้งเรื่องความคลั่งไคล้ในทีมโปรด แล้วก็ของฟรีเนี่ยใครๆก็ชอบ เป็นเหยื่อล่อที่แบบคาดไม่ถึงจริง
แล้วก็ได้ผลนะ พอถึงวันนัดหมาย ปรากฏว่าอาชญากรมากันเยอะเลยครับ รวมตัวกันอยู่ในห้องจัดเลี้ยงที่โรงแรม บรรยากาศนี่คือดีมาก มีปาร์ตี้เล็กๆ มีมัสคอตเชียร์ลีดเดอร์ มีอาหาร มีดนตรี สนุกสนานกันใหญ่
ๆ กำลังเพลินๆเลยสิ
ใช่เลยกำลังเพลินๆ เคลิ้มๆ ทันใดนั้นตำรวจก็บุกเข้ามาชาร์จจับกลุ่มทั้งหมดเลย แถมมีหลักฐานยืนยันตัวตนครบ เพราะทุกคนพกบัตรประชาชนมาเอง
โอ้โห เรียบร้อยเลย
มีเกร็ดเล็ก ๆ ด้วยนะ รู้ไหมว่าบนบัตรเชิญน่ะเขาลงชื่อผู้ส่งว่าอะไร
อะไรเหรอคะ
I am dead now
อืม
ต้องอ่านกลับหลังดูสิครับ
I am wanted อ๋อ I am wanted ฉันเป็นที่ต้องการของตำรวจ โห ฉลาดมาก ซ่อนนัยยะไว้ด้วย
ใช่เลย
เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นเลยนะว่า ความคิดสร้างสรรค์ที่มันแก้ปัญหาได้จริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเข้าใจตัวงานอย่างเดียวนะ แต่ต้องเข้าใจคนด้วย เข้าใจลึกไปถึงจิตวิทยาแรงจูงใจ หรือแม้กระทั่งจุดอ่อนของเขาเลย
อีกเรื่องครับ อันนี้เป็นการพลิกวิกฤตเรื่องค่าลิขสิทธิ์รูปภาพ ตอนหาเสียงของเทโอดอร์ รูสเวลต์ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
ค่ะค่ะ
เรื่องนี้ก็น่าทึ่ง
คือทีมงานเขาเตรียมจะแจกแผ่นพับหาเสียงตั้ง สาม ล้านแผ่นนะ
เยอะมาก
แต่เพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่ารูปภาพที่ใช้บนแผ่นพับน่ะมันติดลิขสิทธิ์ แล้วต้องจ่ายค่าใช้รูปแผ่นละ หนึ่ง ดอลลาร์ รวมๆแล้วก็ สาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งสมัยนั้นเทียบกับค่าเงินปัจจุบันก็คือ มหาศาลเลยนะ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ได้
โอ้โห
แล้วงบก็ไม่มีไง แถมช่างภาพเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยก็ขึ้นชื่อเลยว่าเขี้ยวสุดๆ สถานการณ์นี่คือดูเหมือนจะจนมุมแล้วจริง ๆ นะคะ เหมือนต้องเลือกระหว่างจ่ายเงินก้อนโต หรือไม่ก็ต้องโยนแผ่นพับ สาม ล้านแผ่นทิ้งไปเลย แต่ว่าหัวหน้าทีมหาเสียงตอนนั้นชื่อจอร์จเพอร์กินส์เขากลับมองต่างมุมออกไป
ใช่เลย แทนที่จะไปติดต่อขอร้องขอลดราคาอะไรแบบนั้นนะเพอร์กินส์ทำไงรู้ไหมครับ เขาส่งโทรเลขไปหาช่างภาพคนนั้นเลย บอกประมาณว่า เนี่ย เรากำลังพิจารณาเลือกรูปภาพที่จะใช้บนแผ่นพับหาเสียงหลายล้านแผ่นของเราอยู่พอดี นี่ถือเป็นโอกาสสำคัญเลยนะ ที่สตูดิโอของคุณเนี่ยจะได้โปรโมทผลงานครั้งใหญ่ไปทั่วประเทศ อยากจะถามว่าคุณยินดีจะเสนอจ่ายให้เราเท่าไหร่ เพื่อให้เราเลือกใช้รูปของคุณ
ฮะ พลิกกลับไปถามเขาว่าจะจ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
ใช่เลย และเชื่อไหม ช่างภาพรีบตอบกลับมาทันทีเลยนะ เสนอจ่ายเงินให้ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เพื่อให้รูปตัวเองได้ลงแผ่นพับนั้น
เหลือเชื่อ จากที่ต้องเสียเงิน สาม ล้าน กลายเป็นได้เงินมา สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แถมได้รูปมาใช้ฟรี ๆ อีก โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนกรอบความคิด หรือที่เรียกว่า reframing ที่แบบสุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ เพอร์กินส์มองเห็นโอกาส ที่จะมอบให้ช่างภาพ แทนที่จะมองว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่ต้องไปขอ หรือไปจ่าย พลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจริง ๆ
เรื่องราวหลังนี้จาก Creative Blindness เนี่ย ผมว่ามันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะว่า ไอ้ภาวะสมองบอดที่เราอาจจะเจอกันอยู่บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันมันรักษาได้นะ แค่เราลองมองปัญหาจากมุมใหม่ๆ ลองตั้งคำถามกับวิธีคิดเดิมๆ ที่เราอาจจะยึดติดอยู่
ใช่เลยค่ะ สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยก็คือการฝึกมองหาโอกาสที่มันอาจจะซ่อนอยู่ การพยายามทำความเข้าใจจิตใจ ความต้องการ ความกลัวของผู้คนให้ลึกซึ้ง แล้วก็ต้องกล้าด้วย กล้าที่จะลองทำในสิ่งที่มันแตกต่างออกไปจากที่คนอื่นเขาทำกัน ก่อนจะจบกันไปวันนี้ก็อยากจะลองชวนคิดตามนิดนึงค่ะว่า ลองมองไปรอบๆตัวเราตอนนี้ดูสิคะ มีปัญหาอะไรในชีวิตประจำวัน หรือว่าในการทำงานที่เราอาจจะกำลัง เอ่อ สมองบอดกับมันอยู่หรือเปล่า แบบว่ากำลังมองข้ามวิธีแก้ปัญหาง่าย ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ ที่จริง ๆ แล้วมันอาจจะอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ แค่เราอาจจะยังไม่ได้ลองเปลี่ยนมุม เปลี่ยนแว่นตาที่จะมองหามันเท่านั้นเอง
ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจพวกเราด้วย และที่สำคัญกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ